หากเรายื่นมือสักแขนออกไปจากความฝัน คงมีสักวัน จะคว้าฝันนั้นมาได้ หากเราเชื่อใน พลังศรัทธาที่ตั้งใจแววเสียงกำลังใจของเธอจำได้ไม่เคยลืมเลือน
生まれ変わる勇気がほら目の前に広がれば遠回りさえ意味のある解き放って
ฉันไม่เคยลืมเลือนเรื่องราวมหัศจรรย์ที่พาให้เราพบกัน
นับร้อยนับพันทุกครั้ง
เพลงวาดฝันนะครับเป็นเพลงที่เป็นเพลงธีมของงานนิปปอนฮาคุมาแล้วทุกปี
ใช่
ผมเคยร้องมาปีนึงแต่ปีนี้มีพิเศษก็คือมีน้องมิโอริจากบี
ใช่
เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
ขอบคุณมากๆเลยค่ะใช่
มาร้องด้วยซึ่งแบบเขาร้อง part ภาษาญี่ปุ่นได้แบบไพเราะมากๆนะครับ ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของการเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจมากที่ได้งานนี้กันนะ
ค่ะเช่นกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น้องล่ะน้องโยริเป็นไง
ก็ตอนแรกรู้สึกว่า นี่งาน จริงๆเหรอคะแบบตอนแรก
อืม
เชื่อไม่ได้เลยค่ะว่าได้รับโอกาสนี้แต่ว่าก็พอได้ร้องเพลงกับพี่สแตมป์แล้วรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสนี้อะค่ะ
ครับผม
ค่ะวาดฝันมันเหมือนเป็นเพลงที่แบบทำให้แบบคนที่มีความฝันในเรื่องของการใช้ภาษาด้วยหลาย ๆ อย่างในมุมของพี่แตมคืออะไรบ้าง
ผมก็คือว่าผมว่าคนไทยอ่ะชอบประเทศญี่ปุ่นมากอยู่แล้วครับ การไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นก็เป็นความฝัน หรือการไปทำงานที่ญี่ปุ่นการเรียนภาษาญี่ปุ่นก็เป็นความฝันของคนไทยหลายๆคนนะครับ ก็นั่นแหละถ้าวาดฝันไว้มันก็จะเป็นจริงสักวันหนึ่งครับ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
ทีนี้อ่ะพูดถึงเรื่องของเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนาะกับเพลงกับ
ยื่นยื่นไมค์ยื่นยื่นไมค์ต่อ
หลาย ๆ อย่างที่เราเราคิดว่าอันนี้มันเป็นการส่งผ่านกันยังไงบ้าง
ก็วันนี้เราไม่ได้มาแค่ศิลปินไทยนะ เรามี Ballistik Boyz มี Psychic Fever มีคุณเวอร์โบมีคุณฮีโร่มาจาก ประเทศญี่ปุ่นด้วย ก็รู้สึกว่ามันถ่ายเทกันได้แบบ ง่ายขึ้นอ่ะยุควันนี้เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีโครงการแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นการเปิดตัวโครงการหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็นอกจากว่า เขาจะเอาส่งศิลปินมาที่เราแล้วเนี่ย มันก็แปลว่าแฟน ๆ ของเขาเนี่ยก็จะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่คิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากครับ
มันมีการเปิดโอกาสให้แบบคนไทยได้โปรดิวเซอร์งานใช่ไหมอย่างพี่ก๊อฟเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยพี่แตมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็สำคัญกับคนเบื้องหลังในการทำงานบ้างยังไง
อืม ว่ามันก็หลากหลายขึ้นนะครับ จากที่เราทำแล้วก็เราเจาะแค่ตลาดเพลงไทยใช่ไหมถ้าเราคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเจาะตลาดโลกจะเป็นยังไง ถ้าเราทำเผื่อให้ชาวต่างชาติได้ฟัง sound แบบไทยบ้าง production เราอาจจะดีขึ้น หรือว่าเราอาจจะคิดอะไรที่กว้างขึ้น มันก็เป็นโอกาสที่จะเปิดไอเดียของเรามากขึ้นครับ
ของสแตมภาษาเป็นไงบ้างแล้วคะ
ภาษาได้เท่าเดิมครับผมพยายามคุยกับมิโอริอยู่
พี่สแตมป์เก่งขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะจริงๆค่ะใช่
เก่งไหม พยายามพยายามผมไม่ได้เรียนมาสองปีตั้งแต่โควิด
เฮ้ย
อืม
พี่สแตมค่ะร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะหนูอยากเจอมากเลยค่ะพี่
แต่แต่ อ่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
สแตม อยากเจอมาก
ได้เจอแล้วนะ
ใช่ค่ะดีใจมากเลยค่ะ
เย้ เย้ขอบคุณนะครับ โอเนกาชิมัส
เราเล็บพูดถึงงานวันนี้หน่อยเนาะเออแบบเป็นไงบ้างสำหรับหนูหนูเห็นว่ามันเป็นแบบโอกาสของน้องๆคนอื่นด้วยที่แบบมาดูงานใช่ไหมได้แรงบันดาลใจจากศิลปินหรือเรื่องการเรียนภาษาอย่างเงี้ยนะ
ก็จริงๆแล้วนะคะ พวกเรา บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ ได้มาเอ่อเอ่อขึ้นเวทีในงานโกกุนิปปอนฮากุ เมื่อกี่ปีแล้วจำไม่ได้ก็ดีใจที่ได้กลับมาที่ขึ้นเวทีอีกรอบแล้วก็ครั้งนี้นะคะหนูได้เอ่อขึ้นเป็นโซโล่ไม่ใช่เป็นโซโล่แต่ก็เหมือนจะเป็นโซโล่
เป็นโซโล่ผู้หญิง
ใช่ใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจกับญี่ปุ่นแบบนิดๆอะไรเนี่ยก็อยากให้เข้ามาร่วมกับงานบางกอกนิปปอนฮากุนะคะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มา
ให้สัมภาษณ์เดี่ยว
อีกเรื่องหนึ่งครับพี่สแตมป์ครับ
ได้
เรื่องที่มีคนขอถ่ายรูปแล้วสรุปเขา ถ่ายกับแฟนเขา
ใช่ครับ ครับผม
เรื่องมันเป็นยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆผมผมโดนอะไรแบบนี้ทุกวันเลยนะก็คือโดนแกล้งบ้างแล้วก็อันนี้เขาก็แบบมาขอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็ให้ผม ถือกล้องถ่ายรูปให้นะครับผมเจอแบบนี้ทุกวันเลยบางทีมาขอเพลงก็ขอเพลงหน่อยครับขอเพลงโต๊ะริมอะไรเงี้ยผมก็ค่อนข้างชินนะครับก็เลยก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ
อ่า
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ